สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster เป็น cast เกม Seven Deadly Sin อ้าวเดี๋ยวก่อนสิ donate ยานไวเกิน ขอบคุณนะคดีดาวห้าสิบดวงคุณมากครับถึงครับท่าน let's go โอเคท่าน วันนี้จะมาลองเล่นเกมนี้เกมมือถือครับผมนะ ซึ่งก็เป็นเกมจากอนิเมะชื่อดังนะ ค่อนข้างจะอยู่อันดับต้นๆ ของโชเนนจัมป์ป่ะ แต่ผมไม่เคยดูมาก่อนเลยนะเรื่องนี้ ตั้งแต่ตอนมันมาใหม่ๆกำลังไฮหรือว่ายังไงได้ข่าวอนิเมะนี่มาซีซั่นสามกว่าใช่ไหมผมยังไม่เคยดูเลย คือผมจะมาเล่นนี่ก็คงจะมาเน้นเพื่อดูเนื้อเรื่องครับผมนะ ถ้าเกิดสนใจจะไปดูเมะต่อ ถ้ามีเวลานะ <laughs> ก็คงจะเล่นดูเนื้อเรื่องไปแบบว่าไม่ซีเรียส คงไม่มีเวลานั่งฟาร์ม แต่ว่าจะมาลองเล่นดูว่าเกมประมาณไหน คิดว่าหนุกไหม มาลองดูก่อน แล้วจะมีการเปิดกาชาไหมก็เดี๋ยวมันก็คงจะสอนให้เปิดกาชาท่าน ได้ข่าวว่าต้องรีกาชาไหมเวลาเล่น หรือว่าเอาตัวไหนก็เอาเลย คือผมเล็งอยู่ตัวหนึ่งเป็นตัวละครตัวเดียวที่ผมรู้จักชื่อครับผมนะ คือในเมเรื่องนี้ผมไม่เคยดูไม่รู้ก่อนว่าตัวไหนคือตัวอะไร ผมรู้อยู่ตัวเดียว มีตัวละครตัวหนึ่ง ที่ชื่อเหมือนกับนักมวยปล้ำที่ผมชอบ ถ้าใครไม่เก็ตก็ที่ผมตั้งภาพไว้ผมนะ เขามีชื่อว่าคริสเจริโก ถ้าผมจะเล็งตัวไหนผมคงจะเอาตัวละครที่มีชื่อว่าเจริโกอ่ะ ไม่รู้ว่าตัวไหน เดี๋ยวลองดู เพราะผมรู้จัก ผมรู้จักชื่ออยู่ตัวเดียว คริสเจริโก นักมวยปล้ำคนนี้ มีตัวละครหนึ่งอยู่ในเรื่องนี้ที่ชื่อนี้ ผมเล็งตัวนั้นอยู่ <laughs> เจริโก เดี๋ยวผมบอกไปนะ ผมไม่รู้เรื่องอนิเมะ ก็พยายามอย่า spoil ก็แล้วกัน อย่า spoil จุดสำคัญ
ほーら焼き上がったよ。
ขอบคุณนะวันนี้ดาเดี๋ยวท่านดูคุณนะครับ โอ้เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
豚とこうして特製ミートパイだ。
พายเนื้อพิเศษ อิกาลากิมาสพระเอก นั่นคือพระเอกใช่ไหมพระเอกทำอาหารห่วย
やっぱり
โอเค เรารู้อย่างหนึ่ง
酒はうまいが料理はまずいって評判なんだよな。
โรงเตี๊ยมของเราโด่งดังเรื่องเล่าอร่อยแต่หาไม่ได้เรื่องนะ แล้วไม่บอกแหละจ่ายตังหูยพายออฟอ้วก
おい、こいつ剣持ってるぞ。
มีดาบด้วยมึงกล้าอะไรยังไง
やれやれ、
ซื้อแล้วไม่คืนเงินใครกล้าทวงเงินโดนฟันอะไรอย่างงี้
困ったお客さんだな。片付けろ。
อืม
たく、タリーナ。
เย
おめえに何の用だよ。
้ หมูพูดได้ผมเนี่ย
いちいち驚くなよ。これだから田舎者は。
ホーク、床掃除頼む。
ขอสายที เอ่อ
めんどくせえ。惨敗処理係も楽じゃねえべ。
เย้ อี ย
たく、もうちっとマシな惨敗食わせろよな。
ี อี ยี
豚の丸焼きなら
อูย
もうちっとマシに作れそうな気がするな。
ี เปิดมาก็หยีละ
ここの
นั่นมันที่ไอ้พวกนั้นมันอ้วกออกมาไม่ใช่เหรอ เปิดมากูก็หยีเลย <laughs> โอ้
七つの大罪？
เจ็ดบาปแล้ว อืม อ้าว อ้าว คุยกันในนี้แล้วก็จะให้เล่นกันตรงนั้นเลยเหรออย่างโหด พวกอัศวินเจ็ดบาปทำให้อาณาจักรรีโอเนสของเราล่มสลายกันเหรอ ทีงั้นหัวหน้าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ล่วงรู้ถึงการก่อกบฏของพวกเราอัศวินเจ็ดบาปเข้าไปขัดขวางมันด้วยตัวเองเลยนี่นะ การต่อสู้ครั้งนั้นสุดยอดอย่างนั้นเลยเหรอ นั่นใครเราเล่นเป็นตัวไหนเราเล่นเป็นอะไรเริ่ม turn ทุกครั้งที่เริ่ม turn มา skill จะเติมเข้ามาอ่าแค่ ใช้ skill กดกิ๊ก อืม จุดครั้งการใช้ skill สามารถใส่ได้ตามที่มีช่องว่างก็คือใส่ได้สองการ์ดว่างั้น ก็แต่ค้างที่ skill เพื่อดูรายละเอียดสร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้คุณเธอนี่อึมใช่เล่น อ่าฮะ เรารู้ความสามารถแล้วก็กดใช้ โอเคเวยวัดเมื่อกี้มันการรวมร่างกันป่ะเนี่ยเมื่อกี้ว้าววัดโอ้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 แต่ภาพสวยจริงนะ ต้องชมอย่างหนึ่งภาพนี่สวยใช่เล่นเลย คุณเทคนนี้ก็อึมใช่เล่นโอ้ โอ้ยวัด แลดูท่าใหญ่ เอออลังการนะเออว่ะภาพแบบว่าสวยเกินนะเนี่ย สวยเกินเกมมือถือ <laughs> ไม่พูดไม่จาโอ้ยตายเลยไหมไฟนอนแปลก สวยเกินจริงนะภาพ Holy shit อันนี้ไม่เทิร์น หัวหน้าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทุ่มเทพลังทั้งหมดต่อสู้พวกมันแต่พวกอัศวินเจ็ดบาทก็ทรงพลังเหลือเกินจนหัวหน้าอัศวินค่อยๆหมดแรงทีนิดอ๋อนี่คือเราเล่นเป็นเจ็ดบาปใช่ไหม ต่อสู้กับหัวหน้าอัศวิน อืม โดนลุมก็ยัง สู้ได้แหละ อือฮึ เพิ่ม rank skill เออนี่ไงถ้าเกิดว่ามี skill เดียวกันอยู่บนมือจะสามารถรวมร่างฟิวชั่นผมก็ว่าผมเห็นเลยแวบๆแม่งรวมร่างกันตอนรอบที่แล้ว เราใช้ skill สร้างเป็น rank สองดูหน่อยไหมล่ะ ก็เอานี้นะ อ๋อถ้ากดแล้วมันมารวมกันเหรอ ก็คือกดให้มันหายไปแล้วมันก็จะปัดไปด้านขวาแล้วมันจะรวมกันได้แบบนี้ป่ะอืม อันนี้ด้วยอืม rank สอง คุณเธอนี่โอ้ อืมงอ finish attack แลดูเท่นะเราเออ รอแต่ตาย ไอ้นี่ตัวอะไรทำไมมันป้อมๆเหลือเกิน อืม ฆ่าทิ้งจะดีไหม สับที่ได้ใช่ไหมเออผมก็ว่าอยู่มันควรจะสับที่ได้ถ้าจะรวมกัน
こいつらってまだ捕まってないんだろう。
ข่าวลือพวกมันตายกันไปหมดแล้วนะ
でもこの手配書
แต่ประกาศจับนั่นเปลี่ยนใหม่ทุกปีนะก็หมายความว่ามันยังไม่ตายใช่ไหมอ่ะ
毎年更新されてるぜ。やっぱまだ死んでねえってことじゃねえのか。
จะไปรู้เลย โอ้ อืม ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนกัน นึกว่าไอตัวที่สู้เมื่อกี้ ใช่เหรออัศวินเจ็ดบาป ทำไม ใช่เหรอไอเนี่ยอัศวินเจ็ดบาปเหรอ
お前誰だ？
เอ็งเป็นใครเนี่ย <laughs> เออตาย อืม อืม
この子が七つの大罪？
นี่ไงผู้หญิงในเกราะจริงด้วย เธอคืออัศวินเจ็ดบาปเหรอใช่เหรอ ใส่เกราะอย่างนั้นได้ยังไงตัวป้อมแป้ม
あ、ありがとうございます。
โอ้โหถอดหมดเลย
ここはあの、私はなぜ？
ไปรู้เหรอเดินมาเอง
ふらーっと店に入ってきて、
อือหือ
いきなりぶっ倒れたんだ、お前。
店？
Holy shit
豚の帽子で、俺の店だ。
โรงเตี๊ยมหมูป่าคือร้านของข้าโอเคนางเอกอึมมาก
あなたがマスターさん？
ท่านมาสเตอร์อืม
おかしいか？
い、いえ、その背中の剣が見えたものですから。
คุณเธอจะไม่ใส่ชุดอย่างอื่นหน่อยเหรอ
ああ、これか。
<laughs> แล้วแต่สบายก็แล้วกันนะ <laughs> โอ้ดาบนั้นมัน
へへ、ビビった？
ตกใจดิ
スカだけでもちらつかせてりゃ、
เออ
それなりに見えんだろ。
อ๋อสะพายแต่ด้ามดาบ
これぞ
ไม่มีดาบจริง
食い逃げへの抑止力ってやつ。
นี่มันพญาพิชัยดาบหัก
おめえの飯を食わされた挙句に金踏んだくられる客の方が気の毒だ。
<laughs> อืม อืม
あ？
อะไร หมูพูดได้อ้าวไม่กลัวเลย
フォークだぜ。よろしくな。
หมูชื่อฮอก
そうだ、
หมูอยากเป็นนกเลยเฮ้ย
腹減ってないか？よけりゃ食わしてやるよ。
อืม
ポークちゃんを？
フォークじゃねえ、フォーク！
ฮอกก็ถูกแล้ว หมูชื่อฮอกผมนะหมูอยากบินก็ไม่บอก อืม
介抱していただいた上に食事まで、なんてお礼を言えばいいか。
ทำให้ขนาดนี้ต้องการของตอบแทนไหมคะ
礼言う前に、まず食ってみな。
อืม
はい、いただきます。
อืม มันไม่อร่อยไม่ใช่รู้สึก
どうだ、まずいだろ。
อ้าวก็รู้นี่
はい。
やっぱり。
やっぱり。
หนูร้องไห้เลยค่ะอร่อยจนกูน้ำตาตก อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
でも、すごく
อร่อยจริงๆนะ
美味しい。
なあ、お前あんな鎧姿で何してたの？
อ้าวไม่ถามต่อเลยเลย <laughs>
探してるんで。
ไอหมูนี่มันเทพปะวะ
ハリオニさん、裏から女が逃げました。何？急ぎツイーゴ様に伝えろ。おそらくその女がサビの騎士だ。
ถ้ามันเทพขึ้นมาทำไงวะเนี่ย รู้ได้ไงวะมันใส่เกราะขนาดนั้น <laughs> ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยผมนะว่าคุณเธอมาจากไหนแล้วก็ทำไมถึงใส่เกราะทำไมสะบักสะบอม เล่นนานอย่างเล่นเมื่อกี้ ผมเราจะเข้าสู่การสู้ครั้งแรกแล้วมั้งเนี่ย ในเรื่องตามเม่แหละผมไม่รู้ผมก็เล่นแต่ตามเกมถ้าใครรู้ก็บอกท่านในแชทก็แล้วกัน ผมก็เล่นเท่าที่เห็นนี่แหละท่าน นางเอกบอกอร่อยจนน้ำตาไหลเลยค่ะ อร่อยเหรอเปล่า <laughs> มันแย่จนจนน้ำตาจะไหล แล้วนี่ดูถูกหมูนะผมก็บอกแล้วไงหมูมันเทพใช่ไหมเนี่ย <laughs> มีลางสังหรณ์หมูแม่งน่าจะเทพแน่เลย
え？
อืม วัดอ๋อพุ่งชนเลยฮอก ทำไมหมูชื่อฮอกวะ ผมว่าแม่งต้องเปลี่ยนร่างเป็นนกได้แน่เลยถ้าแม่งชื่อฮอกแบบนี้ ผมว่าแม่งต้องเปลี่ยนร่างเป็นนกได้หมูสักพักจะมีพลังเปลี่ยนร่างเป็นฮอกเออ ฮอกที่แปลว่านก หรือว่าฮอกที่เป็นคำเดียวกับคำว่าฮอกของเอ
七つの大罪の一人を追い込んだとあらば相当な手柄。
อเวนเจอร์
そうなれば俺もいよいよ聖騎士見習いに。
อ้าว
なんだ、どうした。
สะดุดขี้มดล้ม
豚が突進
โดนหมูไล่ตามอะไรวะเนี่ย เงินอัศวินภาษาถุย
来るな来るな来るな。
หมูเก่งสุดในเรื่องฮอกอายฮอกอย่างนั้นใช่ไหมเออ นางเอกจะใส่ชุดนี้วิ่งไปวิ่งมาอีกแนวเนี่ยอันตรายนะเราเนี่ย ฮอตเวลอินซีใช่ไหมเออ อ๋อ หมูจะอยู่กับผู้หญิงไง
え？
ไหนไหนไหน ลองดูหมอนั่นซะหน่อยไหมดูท่าจะเตรียมอะไรสักอย่างอยู่นะลองดูหมอนั่นซะหน่อยไหม
よ
ลองดูหมอไหน ก็เตรียมโจมตีอยู่กันนะ อย่างนี้แล้วต้องรู้ว่าต้องทำยังไงไม่รู้จัดการเจ้านั่นก่อนชิงโอกาสโจมตีมันก่อนโอเคใครตรงใครเตรียมอะไรอยู่อ๋อไอ้นี่เตรียมจะโจมตีโอเค งั้นต้องเล่นแม่มก่อน แดงโจมตี skill buff มอบเอฟเฟกต์ส่งผลดีตามจำนวน turn ที่กำหนด skill ตั้งท่ามอบเอฟเฟกต์ขณะตั้งท่า skill debuff ส่งผลร้ายโจมตี debuff สร้าง damage เอฟเฟกต์ผลร้ายแล้วก็ heal อือฮึ สีเหลืองนี่อะไรนะ <laughs> ลืมอย่างไวเลือกเป้าหมายหากแต่ที่ตัวสามารถเลือกกำหนดเป็นเป้าหมาย skill ได้โอเคเราก็จะเลือกที่ตัวนี้เนาะอืม แล้วก็ใช้ท่านี้โอเคมีอะไรที่รวมได้ไหมรวมได้นี่เนี่ยสอนนี้รวมได้ไม่รวมอ่ะ อ่ากดตามมันไปกัน ไอ้ไอ้ปะดอ ตัว ตัวลงตัวผู้หญิงนี่ เต็มหน้าเลย ตัวผู้หญิงนี่คือผู้ใช้หอกแหละ <laughs> ผู้ใช้หอก หอกคือเหยี่ยวเออนั่นแหละ ถ้ากำจัดศัตรูที่จะเคลื่อนไหวในการถัดไปได้เปรียบทำให้ได้เปรียบการต่อสู้มากขึ้นเพราะมันจะไม่ได้ใช้เลือกใช้ skill มันรวมได้ไม่ใช่เหรอไม่รวมก่อนเลย ไม่ฝึกตัวรวมเลยก็เดียมิด skill เดียวตายหมู่ What the fuck นี่ลีโอไนดัส ยังไม่ทำอะไรนะเดี๋ยวพระเอกใช่ลีโอไนดัสหรือว่าทำไมทำไมทุก What the fuck เออช่างก่อน หมูบ้ายังเยอะชมันเลยฮะพอแพ้กับหมูไม่ได้อืม ถ้าเองแพ้ให้หมูหมูมาอู้ยัดไม่ตาย
山猫のひげ騎士団。
อืม
油断するな。
ถ้าไม้ปลาถ้าไม้ตายหมาหมูใช่ไหมเนี่ย เจ็บไปหมดเลย เอ็งเจ็บเป็นด้วยเหรอ
うん。
<laughs> ดูแล้วไม่น่าจะโดนอะไรแล้วรู้สึกอะไรทั้งสิ้น อืม รวม skill ไหมเนี่ยเออนี่เลื่อนได้เอออาจจะอาจจะอาจจะ เมริโอดัสเออก็ว่าใช่ลีโอไนดัสหรือเปล่า <laughs> รู้ลองดู ก่อนอื่นก็สับมานี่ รวมเป๊ะแน่แล้วก็เป๊ะแน่ สรุปลีโอไนดัสไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยหมูเล่นอยู่คนเดียว
スーパーフォー
ซูเปอร์ฮอคคือ แค่นี้
覚悟しろ。
อ๋อถึงจะรวมเป็นสามดาวแต่ท่าจะไม่เปลี่ยนใช่ไหมมันก็เป็นท่านั้นแค่แรงขึ้นอะไรอย่างงี้ป่ะ
油断するな。
ผมนึกว่ามันจะแบบว่าเปลี่ยนท่าเป็นท่าโคตรอลังการงานสร้างโอ้นี่ไงรวมเกรดไม่ตายได้ครบใช้การทำไม่ตายได้ สรุปลีโอไนดัสนี่ยืนทำอะไรเนี่ย หอกทำอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> กูเรียกลีโอไนดัสอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช้ skill ได้ด้วยการล็อกการ skill ข้าม turn อ๋อโอเค ถาไม้ตาย
俺を呼んだか？
หอก กระแทก อือหือ ท่าที่แรงที่สุดในประวัติศาสตร์ครับผมนะหมูพุ่งชน ดูจะซีเรียสดีไหมเนี่ย
これが俺様の力だぜ。
<laughs> สรุปคุณผู้หญิงนี่กลายเป็นผู้ใช้หอกใช่ไหมเนี่ย จัดไป จัดไป หอกสแมช โอล่าด้วยนะ <laughs> นี่หอกหรือโจทาโร่ <laughs> ผมนึกแล้วว่าหอกมันต้องเป็นญาติกับโจโจ้
二度も助けていただいて、何とお礼を言えばいいか。
เธอก็รู้ว่าควรทำไงอีหนูทุย
で、お前はなんで七つの大罪を探してるんだ？
หาทำไมเหรอ
聖騎士たちを止めるためです。
ทำไมตัวลงอัศวินอัศวินมันเป็นตัวเลวแต่เจ็ดบาปเป็นตัวดีแล้ว
聖騎士を止める何から？
what the fuck
聖騎士っていや、このリオネスを守る騎士の中の騎士、
อืมอัศวินมันก็คืออัศวินปกปัก
英雄だろうが。
でも、
ไม่ใช่เหรอ
その彼らがこの国に戦をもたらそうとしていたら、
อันนี้ไม่รู้
先日、聖騎士たちの手により、国王以下王族の者たちが
ทำไมแล้วอัศวินกลายเป็นตัวเลวเจ็ดบาปเป็นตัวดีเหรอทำไมมันงงๆแปลกๆมันใช่เลย
次々と拘束されました。
国王は病気で伏せってんじゃねえのか。
เจ็ดบาปชื่อมันก็น่าจะเลวไม่ใช่เหรอพยายามอย่าอ่านแชทเยอะนะอืมผมก็บอกแล้วว่าพยายามอย่า spoil เด้ตอบเท่าที่ถาม <laughs> เหลือไหนที่มัน spoil ไปก็อย่าเพิ่งตอบไหนมาดูระบบการเปิดกาชาผมนะกาชาแรกของผมจะได้อะไร Holy Mother of Shit งอ The fuck อุ้ยปูเขาละอืมอย่ารอให้ยิงก่อนไหมเดี๋ยว full counter ไม่ได้มายิงไปแล้วก็ต้องโดนฟูเขาละดึงเลยโอเคอ่ะดึงอ่ะฟาดเลยอ่ะฟาดอ่าได้อะไรมั่งอู้
この魔力を存分に使える。
ใครเอ่ยนี่ไงเจริโก้คริสเจริโก้ครับผมนะตัวแรกที่ผมได้ <laughs> ใช่ไหมนี่ไงเจริโก้อัศวินศักดิ์สิทธิ์เจริโก้เฮ้ยได้แล้วเว้ยโหเป็นไงผมบอกแล้วท่านตั้งภาพอย่างเงี้ยต้องได้เจริโก้ <laughs> ได้ตัวแรกด้วยตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวต้องปั้นคุณเธอคุณเธอสายอะไรเนี่ยนี่อะไร
その弱さが敗因。
นี่ใครเนี่ยกิลทันเดอร์อืมถังน้ำนี่น่าจะกังโอ้โหเสยผม
祭りは嫌いじゃねえぜ。
เรนเจอร์ฮาวเซอร์โอเคอ่าใครกิลทันเดอร์เน้นสาวๆได้ไหมอย่าทำทีมสาวๆอ่ะ
もう終わりか？
ใครล่ะเนี่ย กุสตาฟสาย debuff อะเห็นไอ้นี่น่าจะเป็น debuff เนาะ มีเจริโก้เอสอาร์
戦士の魂が燃えるわ。
ด้วยเหรอโหผมไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยสเลเดอร์สเลเดอร์หรือไมเคิลไมเยอร์ อ้าวไอ้นี่ที่เราเพิ่งฆ่าดีว่ะ เองยังไม่หมดบทดีอะ <laughs> เดี๋ยวว่ามาโผล่มาตอนแรกตายแล้วหายไปเลยเอ้าสองตัวอีกต่างหาก ปิงสีลุงเออ โอ้โหมาเริ่มเทิม กังฟูมาสเตอร์นักสู้ดีอันเน่ครับผมนะ เอ เอส อาร์ สายบึ้ม Holy shit นี่ใช่ไหมกาตินาตัวเดียวได้นักสู้สาวสายบึ้ม เก่งป่ะนักสู้สาวสายบึ้ม เอ เอส อาร์ อ่ะสร้างชื่อผู้เล่นโอเคอ่ะแบงกาโม่นะ นมเต็มจอเลยผมบอกแล้วว่าผมจะเน้นสาวๆผมนะได้สาวมาจริงด้วย
เฮ้ยพวกนายรู้อะไรไหม ตอนนี้ Bankgarmo เปลี่ยนไปไลฟ์ที่เพจ Facebook แล้วนะ ถ้าใครที่อยากจะติดตามการเล่นเกมแบบสดๆ แล้วก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม Facebook Page slash Bankgarmo เกม caster กันได้แล้ว รีบมากันซะนะ ถ้าใครไม่มาแล้วก็ ฉันจะไปตามหลอกหลอนถึงบ้านเลยรู้เปล่า ดังนั้นรีบมาซะนะ รับรองว่าความหวังมีอยู่เยอะมากเลยที่โน่นน่ะอ่า